เขามาเก็บเห็ดโซนนี่พี่น้องมาเบิ่งแถวนี้ต้นจิกต้นจิกต้นดูต้นกุ่งพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้นี่เก็บอยู่ใต้ต้นกุ่งสังเกตเบิ่งแล้วป่าที่เห็ดออกดีต้นไม้ที่เห็ดออกดีคือต้นจิกต้นซาดต้นกุ่งพี่น้องอันนี้ต้นจิกใหญ่นะคะต้นจิกใหญ่แล้วก็มีป่าดอกกระเจียวเบิ่งเห็ดเท่าไหร่กำลังออกพี่น้องกำลังโผล่นะแต่ว่าความสมบูรณ์นี่มันมีอยู่แล้วแต่ว่าฝนพี่น้องคันฝนตกให้นำๆนี่มันจะออกสวยงามเบิ่งแหน่เพิ่นอยากออกบ่นี่ดินแก่นๆลายทางเด้พี่น้องคุณสมบัติให้เบิ่งอันนี้คือถนนเด้ถนนที่คุณสมบัติเที่ยวทุกมื้อคันบ่ระวังคันมีรถผีกันนี่สองดอกนี่ก็สิถูกเหยียบเด้พี่น้องคุณสมบัติสิทันได้เก็บเด้อถ้าเก็บมื้อแลงว่าดอกสิงามส่ำใดจงไว้ก่อนค่ะทุกคนแต่ดอกนี้จงบ่ได้เคลียร์ซื่อๆก็หลุดพี่น้อง <laughs> เคลียร์ซื่อๆก็หลุดเห็ดไข่ดอกมันบ่สมบูรณ์เพราะว่าฝนมันบ่ตกให้เพิ่นต้นต้นซาดใหญ่พี่น้องต้นซาดใหญ่มาเบิ่งเห็ดเด้อเพิ่นออกก็สิออกต้นออกดอกใหญ่มาเบิ่งเลยโพนนี่เริ่มเห็ดเริ่มสิออกแปลว่าเห็ดเฮาใกล้สิเซาออกพี่น้องคันเห็ดโพนนี่ออกดอกใหญ่มาเบิ่งแต่ละดอกเด้อเพิ่นสิออกป่าดอกกระเจียวพร้อมเบิ่งค่ะทุกคนเบิ่งเลยจ้ะดอกใหญ่บ่คุณสมบัติสิทันได้เอาเด้ให้เพิ่นบานจังซี่เลยเต็มเต็มฝ่ามือเลยดอกจังซี่นะคะสิยังบ่ทันได้เอาค่ะเก็บไปก่อนเพราะว่าสวนเฮามีผู้ได้เข้าอ่าดอกนี้คือกันทุกคนดอกนี้ก็สิทันได้เอาสิจงไว้ก่อนแม่พี่น้องสิจงไว้ก่อนอันนี้คือต้นสาดใหญ่ต้นไม้ใหญ่คันดอกเห็ดออกก็สิดอกใหญ่สุเทื่อมันอ้าวไอ้หยังซะนี่พี่น้องดอกเห็ดนี่นี่น่ะเอานี่เห็ดเห็ดออกอยู่แถวนี้แปลว่าฝนบ่แม่นฝนเพิ่นสิเก่าเซาออกบ่น้อพี่น้องคุณสมบัติลองๆย่างเบิ่งทางผีเบิ่งก็เด้อทุกคนเด้อต้องระวังเด้เพราะว่าเห็ดเฮานี่มันสิออกนั่นเห็นบ่พี่น้องคุณสมบัติว่าแล้วนี่เห็นบ่ดอกเห็ดเด้อค่ะนี่กำลังสิโผล่ค่ะกำลังสิโผล่สู่เทื่อนี่ออกอยู่นี่สิเป็นดอกใหญ่ๆอันนี้คุณสมบัติก็บ่คิดว่าเพิ่นออกเด้พี่น้องคันบ่เห็นขาวๆหน่อยๆนะเบิ่งแหน่ <coughs> แม่นเพิ่นโรยแล้วบ่พี่น้องป๊าดแถวนี้สิเหยียบหยังบ่ได้นั่นอันนี้ง่ายเด้อพี่น้องเด้อต้องระวังเด้ออกดีอ่ะเบิ่งลายตาบ่คุณสมบัติจับผู้เดียวมื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นมีภาระแนวอื่นโอ้แม่นโรยแล้วบ่ทุกคนนี่ป๊าดดอกใหญ่เด้อคันออกแถวนี้ดอกใหญ่ก็คือกันกับดอกนี้พี่น้องดอก <coughs> ดอกนี้คุณสมบัติสิพันได้เก็บถ้าเอามือแลงมีอยู่สองดอกสามดอกแล้วกับดอกอยู่หันดอกหนึ่งแล้วก็ดอกอยู่โพ้นดอกหนึ่งรอเบิ่งพี่น้องรอเบิ่งมื้ออื้อมื้อแลงมื้อแลงนี่ก็เห็นผลแล้วว่าสิส่ำใดแต่ว่ามื้ออื่นเช้าก็สิบานจังซี่เลยพี่น้องแถวนี้เพิ่นออกดีๆดอกใหญ่อันนี้คือต้นสาดเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ค่ะต้นสาดใหญ่เฮาสังเกตเลยว่าเห็ดเฮาออกนี่สิออกใต้ต้นสาดต้นกรุงต้นจิกค่ะทุกคนต้นไม้ที่เห็ดออกดีเลยสามต้นนี้คุณสมบัติเบิ่งแต่ว่าในสวนเฮามีหลายเด้มีหลายต้นไม้ในสวนในหม่องนี้ก็คือป่าอ่าอิหยังก็ละเอิ้น เอ่อ เอิ้นใบม่วงพี่น้องใบม่วงก็ออกดีนะคะใบม่วงก็ออกดีออกอยู่เหงาเลยสรุปแล้วเห็ดบ้านสวนเฮานี่ต้นไม้นี่เพิ่นสิออกอยู่เหงาหลายต้นหลายดอกอยู่เด้อทุกคน ซุ่มตุ่มๆเก็บไว้ก่อนเนาะสองดอกแต่ว่าดอกนี้บ่เก็บพี่น้องเพิ่นอยากออกแต่ว่าดอกบ่สวยแต่ว่ากะบานแล้วนี่ต้องเก็บเด้เห็นบ่ทุกคน เก็บเลยค่ะ <laughs> เห็ดยามแล้งพี่น้องเอ้ยเห็ดฝนบ่ตกสามมื้อสี่มื้อแต่ว่าดอกอันนั้นแม่นแล้งปานใดก็สิใหญ่เด้อมื้อละมื้ออื่น ดอกนี่ก็สิยังบ่ทันได้เอาดอกพี่น้องอ้าวสรุปแล้วพวกนี้เหลืออยู่หลายดอกอยู่เด้อสิเก็บไปก่อนเนาะมื้อแลงหรือมื้ออื่นเช้าจักเบิ่งใหม่ เห็ดแล้งก็ส่ำนี้แหละพี่น้องมาเบิ่งแหน่ปลาม่วงคือเก่าล่ะเงาก็เงาปลาม่วงปลาจิกนี่ล่ะพี่น้องต้นกุงตัวนี้เออเห็นบ่ ฝนมันบ่ตกเห็ดแล้งพี่น้อง อันนี้เห็ดดินนี่พี่น้องเห็ดดิน เห็ดดินนี่ก็มันน้อยก็บ่แกงคันแกงก็เอาไปคันบ่แกงก็ยองเพิ่นลงเป็นสปอร์ได้เด้พี่น้องส่ำนี้เนาะแต่ก็พอดีแกงอยู่เด้เอาไปนำซะเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปแกงเอาไปแกงใส่เห็ดปวกได้พาไปเก็บเห็ดปวกพี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวกว่าสิพามาเก็บเห็ดปวกมันเป็นตาได้เพิ่นบ่ล่ะนี่หือมันมันบายขึ้นมาแล้วเพิ่นก็นั่นแล้วนี่แบบนี้เฮาสิบ่เก็บเด้พี่น้องเฮาสิเอาแต่ตัวที่มันนั่นอยู่เด้เนาะเบิ่งแหน่ โอ้ยตั้งแต่มื้อวานนี่เพิ่นออกเฮ็ดจั่งใดคุณสมบัติก็เป็นการปลูกล่ะค่ะอันนี้คือปลูกเห็ดปลูกเห็ดโคนเด้อพี่น้องเด้อเห็ดโคนแหมเห็ดปวกบ้านเฮาอะล่ะอ่ายองลงไปจั่งซี้งวดหน้าเพิ่นก็สิออกหลายแต่จริงๆแล้วป่าแถวนี้ออกเบิดเลยมื้อนี้คุณสมบัติเห็นอยู่แล้วสิพาไปย่างเบิ่งว่าเฮาสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะไปเฮาไปเก็บเห็ดปวกนำกันบัดทีนี้เนาะมา <coughs> คุณสมบัติพาไปเก็บเห็ดปวกค่ะอ่ะมาสะหาเห็ดปวกบัดนี้พี่น้องเห็ดปวกออกว่าซั้นคุณสมบัติสิเก็บจั่งใดล่ะบัดทีนี้เก็บมือเดียวเด้อบัดทีนี้อ่ะเก็บพี่น้องได้ส่ำใดก็เอาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเห็ดโคนบ้านสวนเฮานี่บอกให้แล้วว่าคันเห็ดโคนออกนี่เห็ดไข่เพิ่นสิหยุดซั่นเด้อ่าตามที่คุณสมบัติเคยบอกให้ฟังเนาะมันสิปรับเปลี่ยนกันออกอยู่แต่ว่าดอกสวยตัวละอ้าวเห็ดเห็ดปวกดอกงามพี่น้องไปว่ายังบ่ทันได้ออกโดนมันสิออกมื้อคืนนี่บ่ฮะอ่ะเก็บนำกันคันว่าซั่นนะเฮามาหาเก็บเห็ดโคนเลยมื้อนี้เนาะเห็ดไข่ได้บ่หลายมื้อนี้ เบิ่งเฮาสะไปซื่อๆพี่น้องเห็ดเพิ่นกำลังออกตัวนี้เนาะเอาก็สิบ่ได้ดอกงามอยู่บ่บ่ทันได้ถึงกับเฒ่าพี่น้องพอได้อยู่ เออเก็บเห็ดโคนเก็บเห็ดโคน มาเก็บเห็ดต่อพี่น้องกำลังงามว่ะแต่ว่าเพิ่งออกเด้ออันนี้เห็ดซุมนี้เฮาสาวก็ออกเด้พี่น้องเฮาต้องได้จิ้มเอาขามันนำพร้อมเนาะ อ่ะเก็บนำคุณสมบัติค่ะ เบิ่งเพิ่นมานอนเฝ้าเอาเด้ กิ้งกือก็มานอนท่ากินเพิ่นบ่กินเห็ดไข่แล้วเพิ่นก็บ่กินเห็ดปวกตัวนี่แหมมานอนเฝ้าเอาเด้ทุกคนมาเบิ่งเออเอากินนำกันลูก เฮาต้องเปิดใบไม้เด้พี่น้องมันใบไม้มันหนาหนาเบิ่งแหน่ เออต้องอยู่ใต้ใบไม้แล้วก็ขาเพิ่นก็จะยาวพร้อมเด้ใบไม้มันหนาทุกคนเออคุณสมบัติก็ต้องได้ดึงขึ้นเอาเบิ่งแหน่ แปลว่าก็ยังแข็งอยู่โอ้นี่ล่ะเห็ดปวกบ้านเฮาออกประมาณนี้ล่ะทุกคนใบไม้หนาต้องได้สะขึ้นมา อ่าดีบ่ดีก็มุ่นซั่นตัวพี่น้องอ่ะได้ส่ำใดก็เอาค่ะได้ส่ำใดก็เอาเนาะ เก็บได้ส่ำใดก็เอาพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บานแล้วแต่ว่าก็บ่ทันได้เฒ่าแหมพอได้อยู่ความแม่นนั่นก็สิเป็นพอได้แกงนั่นล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็สิเป็นหมู่หนึ่งอยู่แต่ว่าหมู่บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเลยค่ะ เออนั่นคุณสมบัติเก็บแบบง่ายๆดินมันก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเออได้เป็นหมู่อยู่ดอกพี่น้องถ้าเบิ่งเนาะสิได้หลายส่ำใด อยู่ในเพิ่นแฮ่งดอกใหญ่พี่น้องแต่ใบไม้ก็หนาเด้ เออเฮาเก็บจั่งใดแล้วมันจั่งสิบ่มุนพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งจุ่มนี่บ่เฒ่าปานใดพี่น้องจุ่มนี่ดอกงามอยู่เด้นี่เห็นบ่ดอกงามๆอยู่ค่ะจุ่มนี่บ่ทันได้เฒ่าเออไปว่าเห็ดเพิ่งจะออกเด้อพี่น้องเด้อนี่ เขาก็ออกอีหลีค่ะยังจุ่มๆยังยังบ่ทันได้เฒ่ายังยังเต็งอยู่